ออกของน่านน้ำทะเลตราด มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สี่ รองจากเกาะภูเก็ต เกาะช้างและเกาะสมุย มีความยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตร กว้าง สิบสอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองตราด แปดสิบ กิโลเมตร ลักษณะโดยทั่วไปของเกาะยังคงสภาพความเป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ โดยมีภูเขาและที่ราบสันเขา ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกหลายแห่ง ชายหาดที่สวยงามบนเกาะกูด แต่เดิมนั้นเกาะกูดและเกาะข้างเคียง เป็นกิ่งอำเภอเกาะกูด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ต่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีพระราชกฤษฎีกาตั้งอำเภอเกาะกูด จึงได้ยกฐานะจากกิ่งอำเภอเกาะกูด เป็นอำเภอเกาะกูด จังหวัดตราดเป็นต้นมา ที่มาและความสำคัญของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ระหว่างไทยกับกัมพูชา สรุปให้เข้าใจโดยง่ายคือ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลแห่งนี้ เป็นประเด็นละเอียดอ่อนและมีความซับซ้อนในหลายมิติ แต่โดยรวมแล้วเกิดจากปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ระหว่างไทยกับกัมพูชามากกว่า ห้าสิบ ปี โดยเกิดขึ้นจากการที่กัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปในอ่าวไทย เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ก่อนที่ไทยจะประกาศในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ซึ่งต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ขีดเส้นล้ำเข้ามาทับเส้นของอีกฝ่าย ทำให้เกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันกว่า สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งเมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้น จึงส่งผลต่อสิทธิสัมปทานที่ทั้งไทยกับกัมพูชา ได้ให้กับบริษัทเอกชนด้านสำรวจและผลิตปิโตรเลียม จึงทำให้ยังไม่มีใครสามารถเข้าไปดำเนินกิจกรรมสำรวจและผลิตปิโตรเลียมได้ กระทั่งมีการหารือมาในหลายรัฐบาล จนถึงสมัยที่นายเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดินทางไปเยือนกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรุงพนมเปญ ไทยกับกัมพูชามีพรมแดนติดต่อกันยาวประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ตลอดแนวเขตแดนของทั้งสองประเทศ มีอาณาบริเวณทาบเกี่ยวกันเป็นพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งกินพื้นที่ทั้งทางบกและทางทะเลของทั้งสองประเทศ โดยจำแนกเป็นประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ทับซ้อนทางบกประกอบด้วย พื้นที่ทับซ้อนที่สำคัญบริเวณปราสาทพระวิหาร พื้นที่ช่องตาพระยา บึงตะกวน พื้นที่เขาตางงอก อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว และพื้นที่เขากระบาลตะบัน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี สอง พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ประกอบด้วยพื้นที่บริเวณเกาะกูดตอนล่าง และพื้นที่บริเวณอ่าวไทยตอนกลางและตอนล่าง สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นโต้แย้งของทั้งสองประเทศ ในการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนบริเวณที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนดังกล่าว ได้แก่ หนึ่ง การอ้างอิงแผนที่คนละฉบับ สอง หลักเขตแดนเดิมชำรุด สูญหาย ถูกเคลื่อนย้าย ไม่สามารถหาจุดปักปันเดิมได้ สาม การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิศาสตร์ ทั้งจากการกระทำโดยธรรมชาติ และจากการกระทำโดยมนุษย์ สี่ การลุกล้ำดินแดนซึ่งกันและกันทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ห้า สนธิสัญญาที่มีความไม่เป็นธรรม โดยเฉพาะรายละเอียดในสนธิสัญญาว่าอย่างหนึ่ง แต่แผนที่ประกอบสนธิสัญญาเป็นอีกอย่าง เช่น กรณีเขาพระวิหาร เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นบันทึกความเข้าใจที่กำหนดกรอบและกลไกในการเจรจา เพื่อหาข้อสรุปเรื่องการปักปันเขตแดนทางทะเล ในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนส่วนบน ที่อยู่เหนือเส้นลัติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือ และเรื่องการพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมสำหรับพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนส่วนล่างที่อยู่ใต้เส้นลัติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือ ในลักษณะพื้นที่พัฒนาร่วม โดยมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร บันทึกความเข้าใจฉบับนี้ต้องดำเนินทั้งสองเรื่องในลักษณะที่ไม่แบ่งแยกออกจากกัน และให้มีการคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคดำเนินการพิจารณาเจรจาร่วมกัน พร้อมทั้งได้มีการตกลงกันว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และการดำเนินการทั้งหมดจะไม่กระทบต่อการอ้างสิทธิทางทะเลของแต่ละฝ่าย โดยสร้างกลไกการเจรจาที่สำคัญ สอง ประการที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไป คือ ประการที่ หนึ่ง การเจรจาเพื่อพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมร่วมกันในพื้นที่ทับซ้อน ประการที่ สอง การเจรจาเพื่อกำหนดเขตแดนทางทะเลที่ชัดเจน นอกจากนี้ บันทึกความเข้าใจนี้ยังมีกลไกคุ้มครองผลประโยชน์ของไทยหลายประการ ดังนี้ หนึ่ง การเจรจาต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ สอง ไม่กระทบต่อสิทธิเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายจนกว่าจะมีข้อตกลงสุดท้าย สาม ข้อตกลงสุดท้ายต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา สี่ มีการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค เพื่อศึกษาและเจรจารายละเอียด เนื่องจากในปัจจุบันมีการค้นพบแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ในพื้นที่ทับซ้อน จึงทำให้บริษัทน้ำมันข้ามชาติหลายแห่ง สนใจเข้ามาลงทุนผ่านทางกัมพูชา ซึ่งอาจส่งผลให้การเจรจาในอนาคตยากขึ้น แม้ว่าทั้งไทยกับกัมพูชาต่างต้องการพัฒนาทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อน แต่ด้วยศักยภาพและความพร้อมของไทย ทั้งในด้านเทคโนโลยี ประสบการณ์ และมีการบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเป็นของตัวเอง ประกอบกับการที่ไทยเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคทำให้ความร่วมมือระหว่างสองประเทศจะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย ดังนั้น บันทึกความเข้าใจนี้จะเป็นการแปลเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นความร่วมมือ สร้างกรอบการเจรจาที่ชัดเจนบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ และมีการคุ้มครองผลประโยชน์ของไทยอย่างรัดกุม ซึ่งการเร่งรัดการเจรจาภายใต้กรอบนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่ความต้องการพลังงานเพิ่มสูงขึ้น เกาะกูด เป็นเกาะที่อยู่ท้ายสุดทางทิศตะวันออกของน่านน้ำทะเลตราด มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สี่
อ่าวไทยและอันดามันสองเสน่ห์ที่แตกต่าง สวัสดีครับทุกท่าน เคยไหมครับที่เดินทางไปเที่ยวทะเล แต่พอไปถึงอีกที่ทำไมทำไม บรรยากาศน้ำทะเล หรือแม้แต่ปะการังถึงได้แตกต่างกันราวกับคนละโลก หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าประเทศไทยเรานั้นมีทะเลสองฝั่งที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ นั่นก็คืออ่าวไทยและทะเลอันดามันนั่นเองครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสองฝั่งทะเลนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อให้คุณได้เลือกไปเที่ยวได้ถูกใจ และเข้าใจความมหัศจรรย์ของธรรมชาติไทยมากขึ้นครับ อ่าวไทย ทะเลแห่งความอบอุ่น และชีวิตชีวา ลองนึกภาพทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพอย่างพัทยา หัวหิน หรือถ้าไกลออกไปหน่อยก็เกาะช้าง เกาะสมุย นั่นแหละครับคืออ่าวไทยของเรา อ่าวไทยตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรไทย เป็นเหมือนอ่าวใหญ่ๆที่เว้าเข้ามาในแผ่นดินทำให้ลักษณะโดยรวมของทะเลฝั่งนี้ค่อนข้างตื้นครับ เฉลี่ยแล้วลึกไม่ถึง ห้าสิบ เมตรเลยทำให้คลื่นลมไม่แรงมากนัก เหมาะกับกิจกรรมทำน้ำสบายๆ หรือครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ด้วยความที่อ่าวไทยเป็นอ่าวปิด และมีแม่น้ำสำคัญหลายสาย ทั้งเจ้าพระยา แม่กลอง บางปะกง ไหลลงสู่ทะเลทำให้บริเวณนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยตะกอนและสารอาหารครับ น้ำทะเลอาจจะไม่ได้ใสปิ๊งเหมือนอีกฝั่ง แต่ความขุ่นเล็กน้อยนี้แหละที่ทำให้ป่าชายเลน และระบบนิเวศบริเวณปากแม่น้ำเจริญงอกงาม เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำตัวน้อยๆ มากมายเลยทีเดียว ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่อ่าวไทยเป็นแหล่งประมงที่สำคัญของประเทศเราครับ ทั้งปลาทู ปลาอินทรีหอยต่างๆ ก็มาจากอ่าวไทยนี่เลยครับ ส่วนปะการังที่พบมากในอ่าวไทย ก็จะเป็นจำพวกปะการังเขากวาง หรือปะการังสมองที่ปรับตัวเข้ากับสภาพน้ำที่มีตะกอนได้ดีสำหรับฤดูท่องเที่ยวของอ่าวไทยนั้น ต้องบอกว่าเที่ยวได้เกือบตลอดทั้งปีเลยครับ เพราะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมไม่รุนแรงเท่าฝั่งอันดามัน ถ้าใครชอบทะเลสงบสงบน้ำตื้นๆ หรืออยากมาพักผ่อนแบบสบายๆอ่าวไทยนี่แหละตอบโจทย์เลยครับ ทะเลอันดามัน มหาสมุทรแห่งความอลังการและสีสัน คราวนี้ลองว้าไปทางฝั่งตะวันตกของประเทศเราครับ ที่นั่นคือดินแดนแห่งความฝันของนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำอย่างทะเลอันดามัน ที่เรารู้จักกันดีในชื่อภูเก็ต กระบี่ พังงา หรือสตูลนั่นเอง ทะเลอันดามันเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดีย มีลักษณะเป็นทะเลเปิด และมีความลึกเฉลี่ยมากกว่าอ่าวไทยมากๆ ทำให้มีคลื่นลมแรงกว่า และเป็นทะเลลึกที่กว้างใหญ่ไพศาล ความพิเศษของอันดามันคือ น้ำทะเลที่ใสแจ๋วราวคริสตัลครับ เพราะมีตะกอนน้อยมาก และได้รับอิทธิพลจากกระแสน้ำในมหาสมุทรโดยตรงทำให้ที่นี่กลายเป็นสวรรค์ของแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์และหลากหลายที่สุด ทั้งปะการังอ่อนปะการังแข็งหลากสีสันที่มีหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะซิมิลัน หมู่เกาะสุรินทร์หรือตามเกาะน้อยใหญ่ในกระบี่ที่เป็นแหล่งดำน้ำติดอันดับโลก และด้วยความที่เป็นทะเลลึก เราจึงมีโอกาสได้พบกับสัตว์ทะเลขนาดใหญ่อย่างฉลามวาฬหรือกระเบนราหูได้บ่อยครั้งกว่าฝั่งอ่าวไทยครับ นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้อันดามันมีทัศนียภาพที่งดงามไม่เหมือนใคร ก็คือภูเขาหินปูนสูงใหญ่ที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเป็นเกาะแก่งน้อยใหญ่ รูปทรงแปลกตา ไม่ว่าจะเป็นเขาตะปูที่พังงา หรือเกาะห้องที่กระบี่ล้วนเป็นภาพจำของทะเลอันดามันทั้งสิ้นสำหรับฤดูท่องเที่ยวของทะเลอันดามันนั้น จะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด คือปลายเดือนตุลาคม ไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมครับ เพราะช่วงนี้คลื่นลมจะสงบ ท้องฟ้าแจ่มใส น้ำทะเลสวยใสมาก แต่ถ้ามาช่วงฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม อาจเจอฝนหนักและคลื่นลมแรงได้ครับ เลือกเที่ยวให้ถูกใจ ปกป้องทะเลไทยของเรา เห็นไหมครับว่าทะเลไทยทั้งสองฝั่งนั้นมีเสน่ห์และความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ถ้าคุณเป็นสายชอบทะเลที่น้ำใสปิ๊ง ดำน้ำดูปะการังและสัตว์ใหญ่ตัวโต ถ่ายรูปกับภูเขาหินปูนสวยๆ แนะนำว่าต้องไปอันดามันครับ แต่ถ้าชอบทะเลที่น้ำตื้นๆ เล่นน้ำสบายๆ มีหาดยาวๆ หรืออยากลิ้มลองอาหารทะเลสดๆ ที่เป็นแหล่งประมงสำคัญ และเดินทางสะดวกจากกรุงเทพก็ต้องไปอ่าวไทยเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกไปเที่ยวที่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือการช่วยกันดูแลรักษาท้องทะเลของเราครับ ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทำลายปะการัง หรือระบบนิเวศ เพราะทะเลไทยทั้งอ่าวไทยและอันดามัน ล้วนเป็นมรดกทางธรรมชาติอันล้ำค่า ที่เราทุกคนควรช่วยกันปกป้องไว้ ให้ความงดงามนี้อยู่คู่กับประเทศไทยไปอีกนานแสนนานครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ทุกท่านรักทะเลมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ อ่าวไทยและอันดามัน